เรารู้สาระสำคัญในสาระ เห็นสาระเป็นสาระ และก็เอาเวลาแรงงานทุนรอนมา ให้เสียสละ เวลาเสียสละทุนรอนเสียสละแรงงาน เอามาให้แก่สิ่งที่เห็นว่าอันนี้คือสาระ นะ ก็เป็นคนที่รู้จักสาระในสาระสำคัญในสาระ อาตมาก็ย้ำก็พูดใครจะว่าอาตมานี่หลงธรรมะ ก็ไม่เป็นไรใครจะว่าหลงก็หลงเขาก็ว่า เราก็ดูว่าคำว่าหลงหมายความว่าอะไร คำว่าหลงก็คือมันไม่ ยังไม่ชัดเจน มันยังหลงหลงเลอะเลอะ มันยังไม่ถูกตรงมันยังไม่ถูกต้องดีไม่ดีก็หลงผิด หลงนี่มันมีหลายมากหลายหลงอาตมาจัดหลงไว้สักสี่หลง
ห้า
สี่หลงห้าหลงนั่นแหละมันเยอะหลายหลง นะ ห้าก็ได้นะสี่หลงห้าหลงหกหลงมันหลงเยอะๆหนึ่งหลงผิด นะหลงผิด ถือว่าผิดเลยมันหลงเลย โมหะนี่มาจากคำว่าโมหะ ผิด เช่นเห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีเห็นขาวเป็นดำ เห็นสุขเป็นทุกข์เห็นทุกข์เป็นสุขอะไรพวกนี้นั่นหลงผิดเลย สองหลงลืมอันนี้มันนึกไม่ออกจำไม่ได้โอ้ยหลงลืม กำหนดออกมาใช่ไม่ได้หลงลืม นะลืมไปเลยนะหายไปเลยโอ้โห ทั้งชาติมันลืมทั้งชาติเลยก็ได้ไอ้ลืมเนี่ยหลงลืมกันเป็นชาติเลยก็ได้ ก็ต้องพยายามที่จะฟื้นคืนความหลงลืมที่มันลืมอะไรที่ควรเอาคืนมาเอามาใช้ นะอย่างอาตมานี่ ดึงเอาสิ่งที่เป็นธรรมะของอาตมาที่ได้มาแล้วมีมาแล้ว เอามาใช้ให้เหมาะสมกับกาละ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ดึงขึ้นมาใช้ที่ไม่เหมาะสมกับกาละมีอาตมามี นะอันที่เหมาะสมกับกาละก็ดึงมาใช้ดึงมาใช้นะ ก็ดึงความลืมมาใช้ ต่อมาความหลงไหลไอ้นี่เครซี่เลย คลั่งไคล้หลงไหล งมงายไป เหมือนคนไม่เหมือนละก็เหมือนคนตามืดตาบอดทั้งที่ตาก็ไม่มืดตาก็ไม่บอด ถูกเขาหลอกเขาครอบงำหลงไหลไปตามเขาหมด ไอ้นี่ก็เสียหายนะ สี่หลงเหลือ นะมันยังไม่ครบมันยังไม่สิ้นมันยังไม่เกลี้ยงมันเหลือเหลืออยู่มันหลงหลงเหลือเหลืออยู่บ้างก็เก็บเศษที่เหลือให้ ควรจะทำให้มันชัดเจนอย่าให้มันหลงให้มันตรงให้มันแท้มันจริงให้มันถูกมันต้องหมดอย่าไปเป็นความหลงอย่าไปโมหะ ห้าหลงตัวอันนี้อาการก็รายอยู่ หลงตัวเอง หลงตัวหลงตน ตัวเองชั่วนึกว่าตัวเองดี ตัวเองผิดนึกว่าตัวเองถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลงตัว ตัวเองขี้เหร่หลงว่าตัวเองสวย แม้ตัวเองสวยหลงว่าตัวเองขี้เหร่อย่างเงี้ยมันก็หลงตัวได้แต่ก็คงหาน้อยเนาะตัวเองสวยหลงตัวเองว่าขี้เหร่นี่คงหาน้อยแต่ไอ้ตัวขี้เหร่แล้วหลงว่าตัวสวยเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ หลงตัว หลงตัวเองจนหลงว่าตัวเองรวย โอ้ ตัวเองไอ้หลงนี่หลงไปหลงมาตัวเองถูกผิดนึกว่าตัวเองถูก